สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 877 จักรพรรดิหญิงแห่งยุค จางลั่วเฉินลงมาอย่างรวดเร็วราวกับอุกกาบาตเขาปะทะกับพื้นดินทำให้ฝุ่นดินกระจายไปทั่ว การต่อสู้ติดกันก่อนหน้านี้จางลั่วเฉินได้รับบาดเจ็บหนักมากแล้วโดยเฉพาะฝ่ามือของเงาจักรพรรดิหญิงที่ทำให้ทะเลปราณของเขาสะเทือนเสียจนเกือบจะสลายไป ฟอบ และในตอนที่ทุกคนกำลังงงไม่ทันตั้งตัวอยู่นั้น จางลั่วเฉินก็อดทนต่อความเจ็บปวดและกดอาการบาดเจ็บลงไปพร้อมกับใช้เคลื่อนย้ายมิติ ร่างของเขาเคลื่อนไปแล้วปรากฏตัวที่ข้างกายของราชาอินเตียว พร้อมฟันกระบี่ลงไป เมื่อมาถึงขั้นครึ่งเซียนแล้วจางลั่วเฉินก็สามารถควบคุมพลังมิติได้ง่ายขึ้น ในระยะเวลาสั้นๆเขาสามารถรวมพลังมิติและใช้เคลื่อนย้ายมิติออกมาได้ เทียบกับแต่ก่อนแล้วเวลาน้อยลงไปอีกครึ่ง และเพราะอย่างนี้ตอนที่จางลั่วเฉินมาปรากฏตัวที่ข้างกายของราชาอินเตียว ราชาอินเตียวจึงเพียงรู้สึกว่าข้างกายของตนมีพลังมิติสั่นไหวแต่ยังไม่ทันจะได้ป้องกันก็รู้สึกถึงความเย็นวาบที่คอแล้ว แสงกระบี่วาบไปหัวของราชาอินเตียวลอยออกไปจากลำคอเลือดสดๆไหลออกมาไม่หยุด ปราณโลหิตในร่างของครึ่งเซียนรวมกันเป็นทะเลเมฆโลหิตแล้วลอยอยู่รอบบริเวณ จางลั่วเฉินที่น่ารังเกียจกลับกล้าลงมือ การตายของราชาอินเตียวแน่นอนว่าทำให้เฟิงฉินจวงเสวียนคงและเจี้ยนคงจือตะลึงมากพวกเขากลัวว่าจางลั่วเฉินจะลอบโจมตีจึงรีบหาวิธีรับมือ ฟุบ เฟิงฉินขี่กดสายลมและลอยไปทางด้านหลังอย่างรวดเร็ว เขาลงไปบนหลังของแมงป่องขนาดใหญ่พร้อมกับแผ่เขตแดนเซียนออกมาครอบคลุมร่างกายเอาไว้ ที่เฟิงฉินถูกเรียกว่าเป็นราชาแมงป่องยักษ์ ก็เพราะเกี่ยวกับการที่เขาสามารถกำราบแมงป่องยักษ์สีดำตัวนั้นได้อย่างมาก แมงป่องยักษ์สีดำตัวนั้นคือสัตว์ขั้นที่6ระดับกลาง ความสามารถในการต่อสู้ของมันไม่ได้ต่ำไปกว่าเฟิงฉินเลย เฟิงฉินกับแมงป่องยักษ์ร่วมมือกันต่อให้ไปพบกับครึ่งเซียนขั้นที่7ก็ยังสามารถต่อสู้ได้ จวงเสวียนคงกลับรีบหลบออกไปทันทีเขาไปอยู่ห่างจากเจี้ยนคงจือออกไป3จ้างและอยู่คนละมุมกับเขา หากว่าจางลั่วเฉินอยากจะลอบโจมตีเขาก็จะต้องตายด้วยคมกระบี่ของเจี้ยนคงจือ เลื่อนไปขั้นครึ่งเซียนเพลิงเทพชำระล้างบนร่างของจางลั่วเฉินค่อยๆสลายไป กำลังที่เคยแข็งแกร่งเองก็ราวกับสายน้ำที่ซัดออกไปและยังมีอาการบาดเจ็บที่อยากจะกดไว้ได้อีก วันนี้พอแค่นี้ก่อนหวังว่าจะไม่ต้องมีครั้งหน้านะ จางลั่วเฉินใช้เคลื่อนย้ายมิติและลงไปบนหลังของเสี่ยวเคยจากนั้นก็เอาประกาศเซียนออกมา ปราณเซียนในร่างก็ส่งเข้าไปนั้นไม่ขาดสาย พลังของประกาศเซียนพุ่งออกไปและกลายเป็นลูกบอลแสงขนาดใหญ่ควบคุมร่างของเสี่ยวเฮยไว้ภายใน จากนั้น ก็ระเบิดความเร็วระดับเซียนออกมาพุ่งออกไปบนฟ้า จริงๆแล้วจางลั่วเฉินทนต่ออาการบาดเจ็บและไปฆ่าราชาอินเตียวก็นับว่าเสี่ยงอันตรายมากแล้วการฆ่าครั้งนี้ทำให้เจี้ยนคงจือเฟิงฉินและโจงเสวียนคงตะลึงงันไปและทำให้พวกเขาได้แต่ต้องถอยไปตั้งรับ และเพราะอย่างนี้ตอนที่จางลั่วเฉินใช้ประกาศเซียนออกมาพวกเขาจึงไม่ทันได้ขวางไว้ และได้แต่ปล่อยให้จางลั่วเฉินหนีไป ฟุบ เจียงคงจือส่งกระบี่ออกไปมันกลายเป็นแสงและโจมตีไปยังทิศทางที่จางลั่วเฉินหนีไป น่าเสียดายที่ความเร็วที่ประกาศเซียนแสดงออกมานั้นเร็วเกินไป แม้ว่าเจียงคงจือจะส่งกระบี่ออกไปแล้วแต่ก็ทำอะไรพวกเขาไม่ได้ แย่แล้ว หากว่าจางลั่วเฉินรักษาอาการบาดเจ็บหายดีเกรงว่าต่อให้ยอดฝีมือทั้ง10รวมตัวกันก็คงทำอะไรเขาไม่ได้แน่ เจียงคงจือกล่าวมาอย่างกังวล จากการต่อสู้ครั้งนี้ต่อให้เป็นการฝึกฝนและฐานะอย่างเจียงคงจือก็ยังรู้สึกใจสะท้านไป เฟิงฉินมองไปยังร่างของราชามีดทองและราชาอินเตียวพลางส่ายหัวแล้วกล่าวว่า ยอดฝีมือทั้ง10เหลือเพียงแค่8คนแล้ว เจียงคงจือกัดฟันแน่นอย่างรู้สึกอัปยศ จางลั่วเฉินกลับสามารถฆ่าราชาทหารต่อหน้าเขาได้ถึง4คนต้องรู้ว่าพวกเขาทั้ง4แต่ละคนต่างก็เป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ในแต่ละที่ทั้งนั้น เฟิงฉินจวงเสวียนคงพวกเจ้าเอาสถานการณ์นี้ไปรายงานกับคุณชายว่านข้าจะได้ตามจางลั่วเฉินไปไม่ว่ายังไงก็ต้องจัดการเขาให้ได้ก่อนที่เขาจะรักษาอาการบาดเจ็บได้ กล่าวจบเจียงคงจือก็เอาประกาศเซียนออกมาแล้วส่งลมปราณเข้าไปในประกาศเซียนพร้อมพุ่งไปบนฟ้า กระทั่งตอนนี้เหล่าผู้ฝึกฝนที่ยืนอยู่ในที่มืดถึงได้สงบใจที่ตื่นตระหนกลงได้พร้อมกับถอนหายใจยาวๆออกมาจางลั่วเฉินเลื่อนไปถึงขั้นครึ่งเซียนแล้วหากว่าสามารถหนีการตามฆ่าของเจียงคงจือได้เมื่อหายดีวันหลังจะต้องเป็นบุคคลที่น่าปวดหัวของราชสำนักแน่ ไม่ผิดความเร็วของเขาเร็วเกินไปและยังมีพลังกาลเวลาและมิติอีกเรียกได้ว่าต่อให้เป็นบุคคลในรายชื่อขั้นครึ่งเซียนก็ยังยากจะจัดการเขาได้เลย แน่นอนว่าก็ยังมีบางคนที่กล่าวเสียงขึ้นจมูกว่า ฮะจางลั่วเฉินอวดดีเกินไปแล้วไม่เพียงแต่จะทำลายเงาร่างของจักรพรรดิหญิงเท่านั้นยังกล่าวว่าจะไปฆ่าร่างจริงของจักรพรรดิหญิงที่วังอีกรอดูไปเถอะ หากว่าเขาสามารถมีชีวิตได้ถึง1 เดือนข้าวังรู้จะยอมเขียนแทร่กลับหัวเลย การต่อสู้ในคืนนี้สร้างผลกระทบไปไกลมาก สัญญาณแสงส่งข่าวมากมายพุ่งไปทุกทิศทางเพื่อนำข่าวสารกลับไปบอกกับกลุ่มอำนาจต่างๆข่าวสารยังแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วมากด้วยคิดได้เลยว่ารอให้ถึงพรุ่งนี้เช้าจางลั่วเฉินจะต้องทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนไปทั่วอีกครั้งแน่ ไม่ว่าจะเป็นร่างผสมพลังห้าธาตุขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่10ของขั้นปรมัชฌาหรือการฟันเงาร่างของจักรพรรดิหญิงชื่อเหยา แต่ละอย่างต่างก็ต้องทำให้ผู้ฝึกฝนในเขตกลางต้องทำความรู้จักกับผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติคนนี้ใหม่แน่นอน สถานที่ที่รุ่งเรืองที่สุดของโลกคุนหลุนก็ต้องเป็นเมืองศูนย์กลางเมื่อ800 ปีก่อนก็คือเมืองหลวงของประเทศศูนย์กลางชิงฉือ เมื่อประเทศศูนย์กลางชิงฉือทำลายประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงแล้วก็คิดแผนการไปโจมตีสำนักมารเมืองเฮยสายพุทธสายไทจี สุดท้ายก็กำราบทุกอย่างและรวมแผ่นดินเป็นหนึ่ง กระทั่งเมื่อ500 ปีก่อนจักรพรรดิชิงสละราชบัลลังก์ จักรพรรดิหญิงครองราชย์ เมืองที่เคยเป็นเมืองหลวงของประเทศศูนย์กลางชิงฉือก็กลายเป็นเมืองที่โลกคุนหลุนเรียกกันว่าเมืองศูนย์กลาง 500 ปีที่ผ่านมาที่ของเมืองศูนย์กลางขยายขึ้นเรื่อยๆกำแพงเมืองสร้างขึ้นหลายต่อหลายชั้น มีเพียงแค่วังจิวเว่ยศูนย์กลางเมืองเท่านั้นที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่เทียมเมฆมันสูงขึ้นไปบนฟ้าชั้นที่สูงที่สุดลอยอยู่ท่ามกลางทะเลเมฆอย่างงดงามตระการตา เสาสีทองมีมังกรพันอยู่และเรียงกันมากมายยาวเป็น500ลี้ ราวกับวังสวรรค์ชั้น9ผู้ฝึกฝนทั่วไปจะยืนแหงนหน้ามองมาที่นี่ไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้ จื่อเว่ยที่ว่าก็คือตัวแทนของหลักชะตาพยากรณ์หลักวิถีเซียนหลักจักรดารา ยอดทะเลเมฆคือสระสวรรค์สีน้ำเงิน สระกว้าง30ลี้ลึก19จ้าง ปลาในสระต่างก็เป็นเผ่าสัตว์น้ำขั้นเซียนหญ้าและดอกไม้ที่ปลูกริมสระต่างก็เป็นสมุนไพรที่ล้ำค่าอายุหมื่นปีได้ น้ำในสระ คือน้ำที่จักรพรรดิหญิงเอามาจากน้ำพุต้นกำเนิดของทะเลใต้พิภพ ได้ยินว่าน้ำของทั้งโลกคนหลุนนั้นต่างก็ไหลมาจากใต้ทะเลพิภพทั้งสิ้นและจึงไหลไปที่ทะเลแผ่นดินแม่น้ำลำธารทะเลสาบ เพราะฉะนั้นน้ำที่ไหลออกมาจากตาน้ำใต้ทะเลพิภพจึงกลายเป็นน้ำพุต้นกำเนิด น้ำพุต้นกำเนิดหยดหนึ่งสามารถแบ่งเป็นน้ำธรรมชาติได้หลายสิบล้านหยด มีเพียงแต่สัตว์เซียนเท่านั้นถึงจะสามารถมีชีวิตอยู่ใต้น้ำพุต้นกำเนิดได้ กลางสระสวรรค์มีเกาะอยู่แห่งหนึ่งเกาะกลางนั่นก็คือตำหนักเซียนหยวนชูที่งดงามหรูหราซึ่งก็คือที่อยู่ของจักรพรรดิหญิง นี่คือคืนพระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์สุกสว่างดวงหนึ่งสว่างมากมันลอยอยู่เหนือฟ้าบนตำหนักเซียนหยวนชู และสาดส่องแสงลงมากระทบกับผิวน้ำของสระสวรรค์ เหล่าสัตว์รุ่นหลังของสัตว์โบราณลอยขึ้นมาเหนือน้ำและลอยขึ้นไปบนเมฆ แล้วพากันกลืนแสงจันทราและฝึกฝนวิชาโบราณ จักรพรรดิหญิงชื่อเหยานั่งอยู่ริมสระ อยู่ใต้ต้นไม้โบราณอายุกว่าหมื่นปีต้นหนึ่ง ใต้เท้ามีใบไม้สีแดงราวกับโลหิตมากมายมันตัดกันกับหินเซียนสีขาวหยกมากอย่างชัดเจน ใต้แสงจันทร์ร่างของนางสวมชุดคลุมไหมสีทองเอาไว้ มีแสงจันทร์ล้อมรอบราวกับเซียนบนสวรรค์ชั้นเก้ากำลังนั่งอยู่ ราวกับองค์เทพที่อวตารลงมาในแผ่นดิน ผ่านไป800 ปี อายุไม่ได้มีผลและทิ้งริ้วรอยไว้บนใบหน้าของนางราวกับว่าพลังของเวลาทำอะไรนางไม่ได้อย่างนั้น ผิวของนางขาวราวกับหิมะดวงตาเป็นประกาย ปากแดงละเลื่อแม้จะเพียงแค่นิ้วเดียวแต่ก็ยังงดงามราวกับหยกสลักชั้นดีจากสวรรค์ ข้างหลังของจักรพรรดิหญิงมีส่วนหนู4 คน พวกนางต่างก็มีรูปร่างเย้ายวนราวกับจันทรา มีรูปโฉมงดงามแต่เมื่อเทียบกับจักรพรรดิหญิงแล้วกลับยังมืดแสงลงไป และในตอนนี้เองจักรพรรดิหญิงที่นิ่งราวกับสายน้ำพลันรู้สึกถึงอะไรได้ ดวงตาคู่งามของนางมีความตื่นตะลึงขึ้นราวกับนึกย้อนไปในความทรงจำสักอย่าง แม้ว่าจะเป็นเพียงสายตาเล็กน้อยแต่ก็สร้างผลกระทบอย่างมาก เมืองศูนย์กลางทั้งเมืองรัศมีรอบๆ10,000 ลี้ผู้ฝึกฝนที่ต่ำกว่าครึ่งเซียนลงไปต่างก็รับรู้ได้ถึงอานุภาพจักรพรรดิที่น่ากลัวสายหนึ่งกดทับลงมาบนหัวของพวกเขา ไม่รู้มีคนตั้งเท่าไหร่ที่ต้องหวาดกลัวและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่นานจักรพรรดิหญิงก็เก็บสายตากลับมา เสียงของจักรพรรดิหญิงราวกับเสียงเทพนางกล่าวเรียบๆว่า
ตันชิง รัชทายาททั้งเก้ายังไม่ออกมาจากการปิดตัวหรือ
ตันชิงก็คือเซียนหนังสือสาวมากความสามารถหนึ่งในส่วนหนูที่อยู่ด้านหลังทั้ง4คนของจักรพรรดิหญิง ด้านหลังตันชิง เซียนหนังสือสาวมากความสามารถสวมชุดหรูสีขาวแสงจันทร์บนหัวม้วนมัดราวกับคุณชายท่าทางสง่างามมาก นางมีรูปโฉมงดงามท่ามกลางแสงจันทร์นางราวกับดอกบัวสีเขียวกลางสระ นางมาที่ข้างกายของจักรพรรดิหญิงแล้วโค้งตัวน้อยๆพลางกล่าวเสียงเบาว่า
รัชทายาททั้งเก้าเข้าไปในวงล้อสวรรค์5 เดือนแล้วผ่านไปอีกเดือนก็น่าจะออกมาได้แล้ว พรสวรรค์ของพวกเขานอกจากฮวงเยียนเฉินแล้วต่างก็น่าจะสามารถไปถึงขั้นครึ่งเซียนขั้น9ได้แล้ว
เวลาในวงล้อสวรรค์เป็น30เท่าของเวลาภายนอก รัชทายาททั้ง9เข้าไปฝึกฝนในวงล้อสวรรค์ครึ่งปีก็เท่ากับฝึกฝนเป็นเวลา15ปีรวมกับทรัพยากรที่มากมายของราชสำนัก การที่พวกเขาจะเลื่อนไปถึงขั้นครึ่งเซียนขั้นที่9ได้ก็ไม่ใช่เรื่องยากแน่นอนว่าการส่งรัชทายาททั้ง9เข้าไปในวงล้อสวรรค์และยังต้องฝึกฝนนานขนาดนี้ทางราชสำนักเองก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนมหาศาล จักรพรรดิหญิงพยักหน้าแล้วกล่าวว่า
พรสวรรค์ของฮวงเยียนเฉินเมื่อเทียบกับอีก8คนแล้วยังช้าไปบ้าง แต่ว่าสามารถเป็นหนึ่งและทายาททั้ง9ได้ก็หมายความว่าโชคของนางดีกว่าอีก8คนมากความสำเร็จในอนาคตอาจจะเหนือกว่าอีก8คนก็ได้ใครจะรู้
จักรพรรดิหญิงเพิ่งจะกล่าวจบหากออกไปไกลก็มีเสียงครึกโครมดังขึ้นมาจากทะเลเมฆและเข้าไปในวังจื่อเว่ย เสียงนั่นทำให้ทะเลเมฆสั่นไหว สัตว์เซียนในสัตว์สวรรค์ต่างก็สั่นสะท้านราวกับได้รับพลังอันตรายอย่างหนึ่ง ดวงตาทั้งสองของจักรพรรดิหญิงมองไปบนฟ้าปากระเรื่อของนางก็กล่าวว่า
รันเยวในที่สุดนางก็มาแล้ว
และนางก็เห็นว่าบนทะเลเมฆหญิงผมขาวทั้งศีรษะคนหนึ่งเป่าไผ่เซียวลำหนึ่งเดินเข้ามาอย่างเชื่องช้าดวงตาสีดำสนิททั้งสองลึกล้ำมากผมยาวสีขาวของนางปลิวไปตามลม เสียงเซียวไพเราะมากและยังงดงามอย่างน่าอัศจรรย์ แต่กลับแฝงไปด้วยไอค่าฟันราวกับมีทหารนับหมื่นนับพันมาพร้อมกับนาง และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ